Bitch, I wanna party like Prince Charlie.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anything I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นจากเรื่องอุลตร้าแมนนะครับ วันนี้ก็มีสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนนะครับ และก็อุลตร้าแมนตัวเดียวนะครับ ก็มาเริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกน่าจะเป็นก็อดซิลล่านะครับ น่าจะชื่อก็อดซิลล่าชื่อที่เขาเรียกกันตัวนี้ อันนี้เป็นงานแมคโดนัลล์นะครับนะครับมันเขียนนะครับแมคโดนัลล์ไม่ค่อยเห็นครับในกล้อง นี้ได้มาในราคา ยี่สิบบาทนะครับ นี่ก็กดกดด้านหลังครับ ด้านหลังแล้วก็มันก็เนี่ยเปลี่ยนขยับครับตัวนี้ได้มาในราคา ยี่สิบบาทนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับตัวต่อไปก็เป็นเอเลี่ยนบันตันนะครับ น่าจะเป็นกุ้งนะครับผม กุ้งหรือไม่ก็ปูนี่แหละครับ นี่ก็งานแมคโดนัลล์นะครับตัวนี้ได้มาในราคา ยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็มันนะครับมีเสียงนะครับ แต่ว่าอันนี้เสียงไม่ติดนะครับ เปลี่ยนฐานก็ยากนะครับ เพราะว่าน็อตน็อตนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ แกะยากนะครับ เลยไม่แกะนะครับ เอามาโชว์อย่างเดียว นี่ผมว่าคุ้มนะครับ ยี่สิบบาท สวยนะครับ ฐานก็ถอดได้นะครับ นี่ครับ แต่ยืนไม่ค่อยยืนสะดวกนะครับ ใส่ฐานดีกว่านะครับไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็เป็นเอเลคิงนะครับ ผมเพิ่งซื้อเมื่อวานเลยนะครับ ตัวนี้จากตลาดนัดจบังดีกอนะครับ ก็ได้มา สามสิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเป็นงานงานซอฟต์แล้วนะครับ ที่ฐานวัวนะครับ เหมือนวัวนะครับตรงนี้ ได้มา สามสิบบาท หางก็ใช้ได้ครับ หางก็ขยับได้นะครับ ตัวนี้ก็ ปั๊มปี สองพันสิบสอง นะครับผม ตัวนี้ก็คุ้มราคานะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็น่าจะชื่อบารับบาสนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหมนะครับ ผมค้นหาใน Google นะครับ ด้วยกล้อง มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่รู้ว่าถูกไหม ก็งานซอฟนะครับ นี่สภาพสวยครับ ตัวนี้ได้มาในราคา สี่สิบ บาทนะครับ ไปดูปั๊มนะครับ นี่ก็ปั๊มปี สองพันสิบสาม นะครับผม ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็น่าจะชื่อว่าโกโมรานะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา สี่สิบ บาทนะครับ งานซอฟนะครับ หางขยับได้นะครับ พวกสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนเนี่ยนะครับ ตัวนี้ปั๊มปี สองพันสิบสอง นะครับผม ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็เป็นอุลตร้าแมนไดนานะครับ นี่ก็งานซอฟนะครับผม อันนี้สภาพไม่ค่อยสวยนะครับ แขนก็เริ่มจะแข็งนะครับ รวมๆรวมๆก็ ดูดูดีอยู่นะครับอันนี้ ตัวนี้ได้มาในราคา สามสิบ บาทนะครับ อันนี้ปั๊มปีสักครู่นะครับ ปีหนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบแปดนะครับ มันเห็นมองไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อตลาดลูซามิแลครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปผมไม่ทราบชื่อนะครับ ต้องขออภัยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นโมเดล อุลตร้าแมนตัวแรกของผมนะครับ ตัวนี้หลายปีนะครับ ตอนนี้ผมซื้อตอนอยู่ปสามปสี่นะครับ แพงนะครับ ตอนนั้นซื้อร้อยห้าสิบครับ ถือว่าโหดนะครับ ราคาแบบนี้ แต่ราคาทั่วไปนะครับผมร้อยห้าสิบ สวยนะครับตัวนี้ อยู่นานสุดนะครับ แล้วก็ตัวแรกด้วยนะครับ ตัวแรกในชีวิตเลย วันนี้ก็ปั๊มปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อไปก็เป็นเอเลี่ยนบันตันนะครับ แบบ ยืนนะครับ งานซอฟ ขนาดก็พอๆกับเซนไตนะครับ ขนาดก็เจ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้ได้มาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ซื้อที่ตลาดรูนะครับ ตัวนี้ปั๊มปีสักครู่นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ปั๊มเจแปนนะครับ อันนี้ ถือว่านานแล้วนะครับอันนี้ ไปดูตัวสุดท้ายของคลิปนี้ แล้วก็ตัวที่สวยที่สุดของคลิปนี้สำหรับผมกันเลยนะครับ ดูกันเลยครับ และนี่ก็คือตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สวยที่สุดสำหรับผมนะครับ ที่ผมมีตอนนี้นะครับ ชื่อก็ เมกาก็อดซิลล่านะครับ น่าจะร่างสุดยอดนะครับ หางหางยาวนะครับตัวนี้ ยาวมากนะครับ มัน ตัวมันคล้ายๆเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็แบบผสมเครื่องจักรนะครับ ตัวนี้ซื้อมาแปดสิบบาทครับ คุ้มนะครับตัวนี้ คุ้มมากสำหรับผมนะ ซื้อที่ตลาดจะบางดีกอนะครับ อันนี้ก็ปั๊มปีสักครู่ครับผม ไม่มีปั๊มครับ ปั๊มอยู่ที่หางนะครับผม ปั๊มปีสองพันหกนะครับ ปั๊มมีที่หางนี้นะครับ ในกล้องมันไม่ค่อยจะเห็นนะครับผม ก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ